สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เราอยู่กับแบบฟลูเก้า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 ฮิตแล้วกัน เอาล่ะวันนี้เราจะมาสอนหาของทั้งหมดในเกมแล้วก็ซื้อของทั้งหมดในเกมด้วย แต่เราจะไม่บอกโอกาส drop นะเพราะลืมแล้ว เอาล่ะมา หาของ basic basic อย่างแรกกันเลยดีกว่า ให้ทุกคนตามผมมาตรงนี้นะโอ๊ย จะนั่งเรือมาหรือว่า กระโดดมาก็ได้หรือจะกด Q มาแต่ว่าถ้าจะกด Q มาเนี่ย ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งมีผลถ้าเกิดเพิ่งเริ่มเล่นแรกๆนะ ยกเว้นจะเจอผลที่บินได้เช่นผลไฟแอนแมกมา บินได้เปล่า ช่างมันเถอะ ตอนนี้เราไปเจอผลละมานะ อืม ช่วงนี้ยังไม่ได้นอนแต่สิบโมงเช้า มันคิดกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวเชียวอัปเดตเกมนี้ก็อัปเดตรัว อ่าจัปโป้ กีโป้กิบ กิบ กิปปี้ กิปโป้ เก็ปโป้ เก็ปปี้เออช่างมาเถอะ ในราคา หนึ่งแสนนะยู เอาล่ะไปจุดต่อไปกัน พอคุณได้แล้วคุณก็จะกระโดดอย่างนี้ฮ่า ฮ่าฮ่า กระโดดไปแบบ easy ระวัง stamina หมดเลยล่ะ อ๋อเงินหลักล้าน ขอโทษ ตรงนี้ถ้าเกิดจะมาแนะนำให้เวลเยอะๆหน่อยนะ ไม่ก็เดินอ้อมไปก็ได้ อ่ะฮะ อ่ะฮะ ปิดไมค์ไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แป๊บนะเดี๋ยวมาทุกคน อืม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  เนี่ย เราเดินมาตรงนี้ คาที่เกาะตก ได้ ฮ่าฮ่า อ่า ต่อไปคือจุดซื้อฮาคิสังเกตตกนะ เอาล่ะ จุดต่อไปคือการซื้อฮาคิแห่งการสังเกตเด้อเออ เออเออเออ ตรงนี้ อ่ะ มา เมื่อกี้ราคาหมื่นไอสองหมื่นห้าพันส่วนอันนี้ราคา ห้าแสนโอเคห้าแสน ต่อไปก็คือของ basic basic อย่างเช่นฮาคิราชันโตะ จะ drop บนสกายเปียตรงนั้น กระโดดจัมโป้ขึ้นไปได้เลย ส่วนเราจะไม่พาไปเพราะขี้เกียจ อืม ตรงนี้ จะเป็นจุดได้ดาบของดาบ ไลท์ซอสดาบเซนิสึของเรานั่นเอง อืมนี่ ให้ยืน เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้นะ แล้วมันจะมีสายฟ้าผ่ามาตรงนี้ สายฟ้าฟาด ตรงต่อไปเป็นจุด drop ทูโยรุ ตรงนี้ <coughs> เลือดบอสประมาณหก ล้าน ไม่ก็หกสิบล้านนั่นแหละ ลืมแล้วเหมือนกัน จะเกิดทุกๆ เท่าไหร่ไม่รู้ ลืมแล้วเหมือนกัน ลืมบ่อย ขี้ลืม กระโดด กระโดด ถามว่าทำไมคลิปไม่ลงเลย ช่วงนี้ติดเกม มันจะชื่อเกมนารูโตะอัลติเมทนินจาสตอร์มสี่อะไรนะ บอกให้นะทุกคน เอาละเอาละเดินตรงไปเรื่อยๆ เดินตรงไปเรื่อยๆ คุณเห็นไหม งั้น พูดพร้อมกันนะ สายโยนะล่ะ ลาก่อน ชีวิตฉัน ไปไปไป อืมเออ เออ เออ จะตาย จะตาย บอส ทั้งกูทั้งบอส จะตายแล้ว มา เออ มา มา อืม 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 ไล่เก่งค่ะแท้ อืม อืม ไซโยนะล่ะ อาริกาโต อืม อ่าฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดดอกเบเซนโด บีเซนโตไปเซนโตสักอย่าง ผลที่แนะนำสำหรับการตีพวกนี้เหรอ แน่นอน ว่าจะต้องเป็นผลกุละแน่นอน เพราะว่ามัน ตีแรงโคตรโคตร ฟาดหนึ่งดอก สองดอก สามดอก อัศนีเอือเคโอ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะ หวังว่าจะไม่ถามกันแล้วนะเออ ผลปีศาจเกิดตรงต้นไม้นั่นแหละ คลิปนี้จะเฉยๆหน่อย เพราะเพิ่งตื่น เราจะไปทำคลิป three piece four piece two piece กันดีหรือเปล่านะ คิดว่าไง ไม่เหรอ เปล่ายังไม่ได้บอกสินะ ช่างมัน ช่างมัน อ๋อใช่ เราจะมาสอนฟาร์มเงินกันด้วย อ๋อใช่ใช่ใช่ลืมลืมลืมบอกลืมบอกลืมบอก เห็นเกาะกลางนั่นไหม ใช่แล้วมันคือจุดสุ่มผลปีศาจแห่งความเกลือของเรานั่นเอง ไปกันเลย let's go ตัวนั้น อ๋อ จุด save spawn ตรงนี้จุดขายเรือ ตรงนี้จุดรี stat รีผลปีศาจซึ่งไม่รู้เอามาใช้ทำอะไร ผลสายฟ้า เอ้ย ผลยาง ผลเส้นได้ ผลเย ผลน้ำแข็ง ผลสายฟ้า ผลไฟ อืม งั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน ปราณสนีกระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาด เมื่อกี้สายฟ้าผ่าหรือเปล่า ปราณสนีกระบวนท่าที่หนึ่ง ใช้ไม่ได้ ปราณสนี กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาดธรรมดา สายฟ้าฟาดหกครั้งต่อเนื่อง ไม่ใช่ ปราณสนีของแท้กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาด เออ จบ